สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตร และในวันนี้ครับจะใช้เวลาเพียงสั้นๆ แต่จะทำให้คุณได้ทราบครับว่า Nissan Terra ใหม่มีจุดที่มีการปรับเปลี่ยนพัฒนา แล้วก็ใส่อุปกรณ์ออปชั่นต่างๆ เข้าไป เพื่อให้ตัวรถมีความสมบูรณ์แบบเพิ่มมากขึ้นที่จุดไหนบ้าง เราจะพาไปเจาะรายละเอียด และทดลองใช้ในทุกระบบของตัวรถ โดยเฉพาะภายในห้องโดยสาร ที่มีการออกแบบใหม่หมด ปรับทั้งวัสดุและดีไซน์ พร้อมเพิ่มระบบ Entertainment เพื่อตอบโจทย์การเป็นรถสำหรับครอบครัวอย่างแท้จริง ถ้าดูในภาพรวมทางด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่า Terra ใหม่มีการคงเอกลักษณ์ดีไซน์เดิมไว้ แต่ว่าชิ้นส่วนทั้งหมดของทางด้านหน้าถูกเปลี่ยนใหม่หมด ชุดกระจังรูป V-Motion ถูกปรับขยายให้มีขนาดใหญ่มากขึ้น และเส้น V ยังยาวลับขึ้นไปถึงชุดฝากระโปรง ซึ่งจะทำให้พื้นที่ที่เป็นโครเมียมมีขนาดเพิ่มมากขึ้นถึง สามจุดห้า เท่า ทำให้ในภาพรวมของทางด้านหน้าดูมีความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้น โดยชุดไฟหน้าใหม่ถูกปรับมาเป็นแบบ Quad แอล อี ดี ที่แยกในส่วนของตัวเลนส์โปรเจคเตอร์ออกเป็น สี่ ตำแหน่งด้วยกัน มีชั้น layer ของภายในชุดโครมเป็นสีดำ ขอบ Daytime Running Light โดยในส่วนของชุดไฟหน้าแบบ Quad แอล อี ดี ใหม่ จะให้ประสิทธิภาพของแสงสว่างที่เพิ่มมากขึ้นถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยชุดเลนส์ที่แยกทั้ง สี่ ตำแหน่งนี้ จะทำให้ผู้ขับขี่เห็นเส้นทางได้ชัดเจน และยังมาพร้อมกับระบบเปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ปรับระดับไฟหน้าอัตโนมัติ และไฟ Follow Me Home นอกจากนั้นชุดไฟตัดหมอกยังถูกปรับมาเป็นแบบ แอล อี ดี เพื่อให้ประสิทธิภาพของแสงที่เป็นธรรมชาติและสว่างมากขึ้น สำหรับภายในของ Nissan Terra ใหม่ ต้องบอกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนลุครายละเอียดของดีไซน์ และก็ความพรีเมียมของผิววัสดุในทุกจุดของภายในห้องโดยสารจริงๆนะครับ เริ่มต้นทางด้านหน้าก่อนเลย พวงมาลัยเนี่ยเป็นทรงสามก้านใหม่ครับ โดยเจ้าพวงมาลัยทรง D-shape นี้ก็มีความสปอร์ตและปราดเปรียวมากยิ่งขึ้น ส่วนทรงของพวงมาลัยที่ตัดทางด้านล่างก็เป็นการเพิ่มพื้นที่และลดการติดช่วงขาของผู้ขับขี่ ยังมีการพัฒนาโดยการเปลี่ยนชุด rack พวงมาลัยทั้งเซ็ตเพื่อให้สามารถปรับเรื่องของน้ำหนักและอัตราทดให้ผู้ขับขี่ควบคุมได้กระชับและเปลี่ยนเลนได้ฉับไวมากยิ่งขึ้น สวิตช์มัลติฟังก์ชันแยกเป็นฝั่งขวาควบคุมการทำงานของระบบ Cruise Control ในฝั่งซ้ายเป็นการควบคุม Infotainment โดยการขยายชุดหน้าจอ ที เอฟ ที ที่เรือนไมล์ให้มีขนาดใหญ่มากขึ้น ก็ทำให้สามารถรองรับการแสดงข้อมูลและการใช้งานในโหมดต่างๆที่ชัดเจนมากขึ้น โดยชุดคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยการแบ่งโซนของชั้นการทำงานเป็น สาม ระดับด้วยกัน ท่อนบนเป็นช่องแอร์ที่ปรับขนาดและดีไซน์ให้สามารถกระจายแรงลมและควบคุมอุณหภูมิภายในห้องโดยสารได้ดียิ่งขึ้น ชุดควบคุมแอร์เป็นแบบดิจิตอลสามารถปรับโหมด auto หรือควบคุมอุณหภูมิแบบแยกฝั่งได้ โดยชุดแอร์ตอนหลังออกแบบให้มีพื้นที่ในการปรับแรงลมแบบแยกอิสระในทุกตำแหน่ง ถัดลงมาที่ชิ้นกลางของคอนโซลหน้าจะเป็นวัสดุนวมนุ่มแบบ soft touch ด้วยสีดำสลับสีแดงเบอร์กันดี แล้วตัดด้วย trim โครเมียมทางด้านล่าง เพิ่มรายละเอียดในจุดสัมผัสสำหรับวัสดุนวมนุ่ม เพื่อป้องกันสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า ส่วนของหน้าจอ Nissan Connect มีการปรับเรื่องของความละเอียดขนาดหน้าจอรวมถึงโหมดฟังก์ชันในการทำงาน เพื่อเสริม Infotainment ภายใน Nissan Terra ใหม่นี้ ให้มีการทำงานแยกและก็สามารถทำงานร่วมกับตัวชุดจอหลังขนาด สิบเอ็ด นิ้วได้อีกด้วยครับ โดยการออกแบบให้ชุดหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว รองรับการทำงานร่วมกับเจ้าระบบ เอ็ม ไอ ที วี Stick ในฟังก์ชันการทำงานของตัวชุด เอ็ม ไอ Stick สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่ม รองรับการใช้งานในการชมทีวีแบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube หรือแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่คุณเพิ่มเติมเข้ามา โดยส่วนล่างสุดของคอนโซลหน้าจะมีชุดสวิตช์ควบคุมแอร์หลัง พร้อมช่องต่อ ยู เอส บี แบบ Type A และ Type C ในตำแหน่งเกียร์ก็ถูกออกแบบใหม่ให้เป็นวัสดุผิวดำแบบ Piano Black ตัดขอบโครเมียม โดยดีไซน์ถูกปรับใหม่ โดยการวางตำแหน่งจากเบรกมือธรรมดามาเป็นเบรกมือไฟฟ้า พร้อมชุด Tumble Switch และปุ่มการปรับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ชุดเบาะตอนหน้าและแถวที่สองถูกออกแบบด้วยวัสดุหนังใหม่ พร้อมการตัดเย็บลวดลาย โดยชุดเบาะของผู้ขับขี่มาพร้อมกับโหมดการปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง และชุดสวิตช์ปรับดันหลัง ทำให้ภาพรวมของ Nissan Terra ใหม่จะมีดีไซน์ที่หรูหรา พร้อมกับจุดผิวสัมผัสที่นุ่มนวล และจากภายในห้องโดยสารที่มีความกว้างโดดเด่นใน segment นี้ ผู้นั่งในแต่ละตำแหน่งจะมีระดับความสูงที่แตกต่างกัน ช่วยลดการบดบังสายตา โดยตำแหน่งเบาะแถวสองสามารถเพิ่มความสะดวกสบายได้มากขึ้นอีก ด้วยการปรับเอนพนักพิง และสามารถเลื่อนระยะช่วงขาเพิ่มขึ้นได้ โดยการใช้งานเบาะแถวที่สาม ผู้ขับขี่สามารถปรับได้ผ่านชุดสวิตช์ Auto Tumble Seat เพื่อที่จะพับเบาะแถวที่สองแบบไฟฟ้า ให้ผู้โดยสารขึ้นเบาะแถวที่สาม โดยที่ผู้ขับขี่ไม่ต้องลงจากตัวรถ ในฝั่งของ Infotainment จุดที่เห็นชัดๆ อาจจะบอกว่า โอ้ ก็เป็นชุดหน้าจอ Nissan Connect ที่ขยายขนาดใหญ่ขึ้นเป็น เก้า นิ้ว แต่ในรายละเอียดของ Nissan Terra ใหม่ มีการใส่เรื่องของจุดซับเสียงเข้าไปเพิ่มหลายจุดครับ ชุดกระจกบังลมหน้ากระจกข้างทั้งสองฝั่ง เป็นแบบ Acoustic Glass ซึ่งลดเสียงรบกวนที่จะเข้ามาสู่ภายในห้องโดยสาร ชุดผนังห้องเครื่อง จุดตำแหน่งซับที่พื้น รวมถึงชุดหลังคา ถูกออกแบบด้วยชั้นของวัสดุซับเสียงเพื่อลดเสียงรบกวนภายในห้องโดยสาร ทำให้สามารถซึมซับคุณภาพเสียงของชุด Bose Premium Audio System ที่มีลำโพงถึง แปด ตำแหน่ง พร้อม Amplifier ได้แบบเต็มอารมณ์จริงๆครับ ในฟังก์ชันของหน้าจอ Nissan Connect ขนาด เก้า นิ้ว นอกจากจะมีความคมชัดสูงเพิ่มมากขึ้นแล้ว ยังรองรับการใช้งานกับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto และในเรื่องความปลอดภัยของ Nissan Terra ใหม่ มากันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield รอบคันเลยครับ แยกเป็นในส่วนระหว่างการขับขี่และในส่วนการใช้งานในช่วงการเข้าจอด โดยเริ่มต้นทางด้านหน้าจะเห็นว่ามีตำแหน่งเซ็นเซอร์เพื่อความปลอดภัยในหลายส่วนด้วยกัน เริ่มต้นที่ชุดกระจกบังลมหน้าจะมีกล้องที่ทำหน้าที่กับระบบช่วยเตือนออกนอกเลน ซึ่งทำหน้าที่ช่วยเตือนผู้ขับขี่ หากมีการเบี่ยงออกนอกเลนแบบไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งช่วยเลี่ยงอุบัติเหตุในการเดินทางไกล ถัดมาที่ชุดกระจังหน้าจะมีเรดาร์เซ็นเซอร์ ซึ่งจะทำงานควบคู่กับระบบเตือนก่อนการชนทางด้านหน้า ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นล่าสุด สามารถเตือนล่วงหน้าที่รถคันที่สองถัดจากคันหน้า และหากระบบตรวจจับได้ว่าอาจเกิดโอกาสการชนทางด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติจะออกมาทำงาน และในส่วนของทางด้านข้าง ตำแหน่งเซ็นเซอร์จะอยู่ที่มุมกันชนหลังทั้งสองด้าน โดยเมื่อมีรถอยู่ในมุมอับสายตาชุดสัญญาณไฟ แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างจะติดสว่างขึ้น และหากผู้ขับขี่เปิดไฟเลี้ยวไปในฝั่งนั้น สัญญาณไฟจะกระพริบพร้อมเสียงเตือน ส่วนทางด้านท้ายก็มีระบบช่วยเตือนเวลาที่จะถอยออกจากช่องจอด หากมีตัวรถอยู่ในมุมที่ผู้ขับขี่มองไม่เห็นทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เซ็นเซอร์จะมีการตรวจจับและแจ้งเตือนแบบแยกฝั่ง และในตลอดเส้นทางการขับขี่ด้วยชุดเซ็นเซอร์ที่พวงมาลัยยังมีการทำงานของระบบช่วยเตือนผู้ขับขี่หากเกิดความเหนื่อยล้า นอกจากนั้นในระบบ Safety Shield สามร้อยหกสิบ องศา ยังมีฟังก์ชันช่วยในขณะที่คุณเข้าจอด ไม่ว่าจะเป็นชุดเซ็นเซอร์ แปด ตำแหน่ง และรวมถึงชุดกล้องอีก สี่ ตำแหน่ง ช่วยแสดงภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยทำงานร่วมกับระบบ เอ็ม โอ ดี ช่วยเตือนวัตถุหรือสิ่งเคลื่อนไหวที่ตัวกล้องสามารถจับภาพได้ โดยการเตือนแยกฝั่ง ทำให้คุณสามารถเคลื่อนที่เข้าจอดได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัย และอีกระบบหนึ่งที่ผมชอบมากเลยครับ นั่นก็คือ Intelligent Rear View Mirror การทำงานของมันจะเหมือนกระจกมองหลังคุณภาพสูง ที่ให้มุมมองกว้าง ในช่วงกลางวันจะช่วยลดแสงจ้าและแสงสะท้อนโดยอัตโนมัติ ส่วนกลางคืนหากมีรถเปิดไฟสูงวิ่งตามเข้ามา ระบบจะแสดงภาพที่ลดแสงให้โดยอัตโนมัติ และส่วนที่ทำให้ Nissan Terra ใหม่มี performance ในการตอบสนองที่โดดเด่น จากเครื่องยนต์บล็อก วาย เอส ยี่สิบสาม ดี ดี ที ที เครื่องยนต์แบบ สองพันสามร้อย ซีซี Twin Turbo ซึ่งให้การตอบสนองกับแรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ช่วยให้ตัวรถได้การตอบสนองอย่างต่อเนื่อง และได้อัตราเร่งแซงที่ทันใจ ซึ่งได้รับการพัฒนาให้รองรับการใช้งานเชื้อเพลิงที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น บี เจ็ด บี สิบ จนถึง บี ยี่สิบ โดยทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ เจ็ด สปีด ที่มาพร้อมกับระบบปรับแบบ manual mode ให้คุณสามารถเลือกในการควบคุมตำแหน่งเกียร์แบบเกียร์ธรรมดาได้ รวมถึงระบบเบรกยังปรับให้มีจานดิสเบรกหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร พร้อมเปลี่ยนจากดรัมเบรกหลังมาเป็นดิสเบรกขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมการตอบสนองของระบบเบรกได้ดียิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้คือ Nissan Terra ใหม่ ที่พร้อมตอบสนองในทุกไลฟ์สไตล์การใช้งาน ให้ความสะดวกสบายและความบันเทิงกับชุดเครื่องเสียง Bose รวมถึงความปลอดภัยมั่นใจในทุกเส้นทาง
Nissan Terra ใหม่ปลอดภัย มั่นใจทุกเส้นทาง Nissan Terra ใหม่ปลอดภัย มั่นใจทุกเส้นทาง Nissan Terra Nissan Terra Nissan Terra ใหม่ปลอดภัย มั่นใจทุกเส้นทาง Nissan Terra ใหม่ปลอดภัย มั่นใจทุกเส้นทาง Nissan Terra.